ภาพยนตร์เรื่องนี้นางเอกมีน้องสาว
หวานมาก
Frozen ภาพยนตร์เรื่องนี้พากย์เสียงโดยหนุ่มสันติสุข
อย่านะวะไม่ใช่
Toy Story
ผมรู้แต่ภาคอังกฤษอ่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องคนเล็กหมัดเทวดา
กังฟูกังฟูกังฟู อ้าว เฮ้ยผมดอกคืนให้เมื่อกี้
เกือบจะเด้งกลับได้แล้วครับโชคไม่ดี ลูกบอลเนี่ยมันลอยมา
ใช่
แล้วพุดเดิ้ลวิ่งไปรับแล้ว <laughs> ลูกบอลเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วนะแล้วเด้งอะไรไม่รู้ออกมาอีกที
ไม่รู้ไปโดนอะไร
ไม่รู้ไปโดนอะไรคุณคิดว่าโดนอะไรครับ
ไม่คือมันติดตรงที่เมื่อกี้คุณไปพูดว่าโชคไม่ดีคุณบอลเขาเลยขึ้นเนี่ยได้ยินคำนี้
เอาอีกแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้ผมขอโทษผมขอโทษ